สวัสดีครับพี่น้องมังกรแห่งน้ำใจดินทั่วประเทศ วันจิบกาแฟนะครับ วันนี้เราจะมีผลงานอะไร ที่อาครับที่เพื่อนมังกรทั่วประเทศจะขึ้นมานะครับ ติดตามชมนะครับ ทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำนะครับ ตั้งใจทำและความตั้งใจนะครับ ครับผมดีใจครับผมเพื่อนมังกรทุกท่าน
ก่อนการกุศลครั้งที่สามสิบห้าใช่ ใช่ ใช่ ขอบคุณมากครับ
คนจะยืนหยัดอยู่ยืนยงไม่ลงมัวเมาเป็นอื่น เอาใหม่เมื่อล้มสลบแล้วฟื้น กลับมายืนได้เอง คุณธรรม